มีอีกหนึ่งโจทย์สำคัญนะคะ
คือ
คุณอยู่ home isolation ใช่ไหม คุณมียาแล้วป่ะ
ฮะ ไม่มี
เขาจะส่งยาให้ใช่ไหม
ใช่ถ้าต้องส่งสิผมจะทำเองที่บ้านได้ยังไงล่ะ
มันจะเป็นจุดสำคัญนี่แหละว่ายาถ้าได้มาครบได้ยาที่ดี
ครับ
เราก็จะหายเร็ว
อ่าใช่
ถูกไหมคะ ณ วันนี้เนี่ยใครเห็นข่าวนี้หรือยังว่ามียาตัวใหม่ที่ดีกว่ายาฟาวิพิราเวีย
อุ้ยเอางั้นเลยเหรอนี่เขาเป็นยาหลักดูแลรักษาโควิดเลยนะ
คือฟาวิพิราเวียเนี่ยเราคุ้นเคย
ฟาวิอ่ะ ใช่
รักษาโควิดใช่ไหมคะคุณผู้ชมรัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะสั่งเพิ่มเข้ามา สิบหก ล้านเม็ด
ครับ
โอ้ยฟังแล้วอุ่นใจเหลือเกินจะมียามารักษาโควิดเพิ่มขึ้นอีกตั้งเยอะนะคะ แต่ล่าสุดเขาพูดถึงยาตัวนี้กันค่ะคุณผู้ชม ชื่อว่าโมนูพิราเวีย
อ่า
ทวนอีกทีนะ
เบสคล้ายๆกัน
โมนูพิราเวียค่ะเป็นยาเม็ดแบบทาน
ครับ
แล้วยาตัวนี้เนี่ยออกฤทธิ์ต้านไวรัส พัฒนาขึ้นเพื่อใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่จากการศึกษานะคะไปเจอว่ามีฤทธิ์ต่อต้านไวรัสโคโรนาหลายชนิด เช่น ซาร์ส ก็ใช่ เมอร์ส ก็ใช่โควิด
ครับ
สิบเก้า อยู่ในนี้ด้วย แล้วคุณผู้ชมทุกวันนี้นะคะ โมนูพิราเวียเนี่ยมีสถานะเป็นยาต้านไวรัสทดลอง อยู่ระหว่างการวิจัยทางคลินิกในมนุษย์ระยะที่สามและ อยู่ระหว่างการพิจารณาให้การรับรองขององค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา สมมุติว่าผลการศึกษาเนี่ยเจอว่าเจ้ายาตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดความรุนแรงของโรค แล้วก็ลดโอกาสในการเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับการรับรองให้ใช้เป็นยาฉุกเฉินสำหรับรักษาโควิด สิบเก้า ด้วย ทางนี้นะคะ ฟังดีๆ มียากิน
ครับ
ก็สกัดโควิดในระยะเริ่มต้นได้ ก็อาจจะนำไปสู่การใช้ชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal ก็คืออยู่ให้ได้กับโควิด แทนที่จะปิดประเทศหรือว่าจะล็อกดาวน์กันไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็แล้วแต่เนี่ยวิธีการคือสนับสนุนประชาชนให้มีจุดตรวจโควิดเองที่บ้าน
ครับ
อันนี้มีอย่างอย่าง ตอบแทนให้ เมื่อมีอาการป่วยก็หยุดงานหรือว่า work from home ให้มากที่สุด อันนี้คือต้องทำอยู่ละพอป่วยก็ตรวจอาการด้วยตัวเองอะแยงแยงจมูกเข้าไปนะคะ เจอเชื้อ ก็เอาเข้าไปโมนูพิราเวีย
เออ
ใส่ปากกินน้ำทานยาเข้าไปทันที
ครับ
เมื่อรักษาหายก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ ไม่ต้องเป็นภาระเตียงในโรงพยาบาล
อ่า
นี่คือโมเดลหลายประเทศนะคะ ประกาศวิสัยทัศน์ไปสู่ New Normal แบบนี้กันแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม
ครับ
คำถามคือไทยเนี่ยเตรียมแผนอะไรเอาไว้บ้างอย่าง โดยเฉพาะซื้อโมนูพิราเวียตัวนี้เนี่ยเพราะว่าข่าวมานะ
ครับ
เม็ดเดียวอยู่แล้วอะ
เม็ดเดียวเลยเหรอโอ้โห
จริง เม็ดหนึ่งต่อวันน่ะ
คือยาน่ะเม็ดเดียวอยู่
เม็ดเดียวต่อวันนะ
ก็คำถามคือเราสั่งหรือยัง
อ่า ยัง เรื่องนี้นะคะ คุณหมอชัยวัฒน์ เตชะไพฑูรย์ค่ะ อดีตผู้อำนวยการโครงการสนับสนุนนักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด บอกว่าทีมข่าวเนี่ยบอกกับเรานะคะ ว่าที่ผ่านมารัฐบาลกับกระทรวงสาธารณสุขไทยล่าช้า แล้วก็ประเมินผิดพลาดคลาดเคลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะ ทั้งเรื่องของวัคซีนทั้งการจัดหายาฟาวิพิราเวีย ซึ่งมีการเสนอตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ยอมจัดหาให้มันพอๆหน่อย ทั้งๆที่ถ้าทำได้ มันก็ลดความสูญเสียไปได้มากแล้ว เพราะฉะนั้นกรณียาตัวใหม่นี้นะคะ โมนูพิราเวีย รัฐบาลควรจะรีบไปศึกษาหน่อย แล้วก็สั่งจองซะ
ครับ
อย่าปล่อยให้มันช้านะ เดี๋ยวมันเสียโอกาสไปอีกไง
คุณนรินทร์ก็พูดไปคุณไม่เคยดูสำนวนสุภาษิตสินะ
อะไรเหรอ
ช้าๆได้พระเล่มงาม
พระไหนนะบั่นคอเราอะสิ
ก็ไม่รู้ก็เห็นช้าทุกเรื่องก็เลยนึกว่าเราอาศัยว่าเออเอาช้าไว้แต่ชัวร์หรือเปล่า อะไรทำเร็วมันจะไม่ดีมั้งกับประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม จริงเหรอ
ก็ไม่รู้อะฮะก็เห็นช้าทุกเรื่องอะวันเรื่องนี้คุณจะเอาเร็วเทพนิยายหรือเปล่ามีทาง้เป็นไปได้เหรอครับ
โอ ย วัคซีนกับยามันเป็นเรื่องของเทคนิคนะ มันจะต้องคอยอัปเดต มันจะต้องคอยตามกระแส
เออ นี่บอกผมหรือบอกคนสั่งยา
บอกคุณอ๋องก็ได้อะ
โอเคได้งั้นบอกผมนะเราฟังกันสองคน